มาพบเจอกับผมเต้ปิติศักดิ์กับรายการเปิดบ้านชวนดูละคร Online ช่อง 8 กับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แน่นอนคุณผู้ชมเปิดมาเจอผมแบบนี้เนี่ยผมจะพาออกไปเที่ยวกันเลย แล้วที่นี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคาเฟ่สไตล์วินเทจ เป็นยังไงไปกับเพื่อนรักผมคันนี้เลยครับ Haval S6 ครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาถึงแล้ว The Barn Brasserie เป็น location ที่ขับยังไงก็ไม่มีหลงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคาเฟ่แบบลึกลับสักนิดหนึ่ง เพราะเจ้า Haval S6 ของผมเนี่ยเขามี map นำทางแล้วก็มากับหน้าจอขนาดใหญ่บุ้ม 12.3 นิ้วคุณผู้ชม เปิด map มาฟังเพลงไปชิลๆตลอดทางเผลอแป๊บเดียวถึงร้านแล้วว่าแล้วก็เข้ากันไปในร้านเลยดีกว่านะครับ ไปกับ GWM City Drive of Vigo ไปครับ นี่ลงนาหรือว่าป่าครับผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
พี่อุ้ยหรือเปล่าครับ
อ๋อใช่สวัสดีค่ะ
อ้าวเจอตัวแล้วสวัสดีครับพี่อุ้ยผมเต้นะครับโอ้โหเจอเจ้าของร้านแล้วคุณผู้ชมครับเข้ามาข้างหน้านี่เป็นคาเฟ่นะคุณผู้ชมแต่เข้ามาข้างในเนี่ยนึกว่าเป็นสวนป่ามี
สวัสดีค่ะ ค่ะ
concept ในการสร้างยังไงครับ
พอดีไม้เก่าเนี่ยเป็นไม้ที่เรารื้อโรงไม้ของพี่สาว
ครับ
แล้วก็อยากเก็บไม้ไว้เป็นที่ระลึก ก็เลยเก็บไว้เพื่อเอามาสร้างแล้วกลายเป็นแบบเราได้มองได้เห็นมันทุกวัน
อ๋อ
จริงๆอ่ะเราเป็นร้านขนมข้างทาง สามารถแวะซื้อขนมจิบกาแฟข้างทางได้อยากได้ต้นไม้ก็ซื้อกลับไปได้
ครับ มีต้นอะไรบ้างครับหลักๆเนี่ยครับ
จะมีชะแมบทอง คือต้นไม้ที่มีใบสีเหลืองๆ แล้วก็ต้นคนทีสอ
ครับ เห็นบอกว่าที่นี่เน้นเรื่องของการเทคเอาท์ก็คือซื้อกลับบ้านเป็นหลักแต่ว่าอย่างที่พี่อุ้ยบอกนะครับเป็นร้านขนมริมทางข้างทางจะนั่งทานที่นี่ก็ได้อยู่ในสวนแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน signature ของที่นี่มีอะไรบ้างครับ
วันนี้มีเค้กส้ม
มีเค้กส้มเครื่องดื่มแล้วครับมีอะไรบ้างครับ
เป็น Summer Fruit ถ้าอยากได้กาแฟที่นี่จะเป็นเมนู Very Dirty
ต้องขอขอบพระคุณพี่อุ้ยมากๆเลยนะครับสำหรับเมนูน่ารักน่ารักแล้วก็ได้น้องต้นไม้ ชันแมบทองกลับไปปลูกที่บ้านด้วยนะครับแต่วันนี้ผมมีของแลกเปลี่ยนครับพี่อุ้ยเนี่ยต้องเข้าไปในแอปพลิเคชันช่อง 8 เข้าไปปุ๊บนี่มีละครครบทุกรสชาติเลยละครย้อนยุคก็มีนะครับพี่
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด love ให้ด้วยนะครับพี่อุ้ยวันนี้เวลาหมดแล้วขออนุญาตไปจัดการเมนูของผมในรถก่อนแล้วกันนะครับ GWM City Drive of We Go เย
GWM City Drive or we go.
้
อีกระดับของเทคโนโลยีไฟฟ้า ให้เราไปได้ไกลแบบก้าวกระโดด All New Haval H6 Plug-in Hybrid SUV Future Transform.